นิเคอิเช้าวันที่ 21 ครับ ห่างเสียงบ่ายเมื่อวานครับ เป็นดังที่คาดเลย ตัวคำนวณเช้ามาออกบ่าย 3 ตัวตรงเลยครับ ใครที่ตามก็ได้เฮไปครับ เพราะตัวคำนวณเหมือนกัน วันนี้เปิดบวกครับ 155 95 ตัวคำนวณตัวเจาะครับ 310 456 เสริม 123 567 2 ตัวได้ตามนี้ครับ 23 13 10 45 56 ส่วนมากคำนวณได้เช้านี้เป็นเลขเรียงครับ ก็ลองดูครับ จะมาเรียงตามที่แอดคำนวณไหม มาดูสายวิ่งครับ สายรูทครับ วิ่งรูทให้ไปที่ 3 ครับ ถ้า 3 มานะครับ โอกาสที่จะมาบนมาล่างเนี่ยสูงครับ หรือว่าจับตัวรูทถูกเนี่ย หรือตัววิ่งเนี่ย โอกาสมาบนมาล่างน่ะมีสูงมาก เพราะดูในตารางหุ้นบวกเนี่ย มันจะมีเลขบนเลขล่างที่เป็นเลขเดียวกันครับ ก็ลองดูครับ ตัวรูทตัววิ่งมี 3 กับ 1 ครับ ที่แอดชอบนะครับ กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสครับ ฝากตารางหุ้นไว้ท้ายคลิปครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณครับ